พี่น้องเบิ่งค่ะ มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้เห็ดเกิดเดือนกุมภาเด้อค่ะ เพิ่งเกิดเลยพี่น้องจุดเก้าจุดมุ่งหมาย9 ปีที่แล้วค่ะเบิ่งพี่น้อง แตกออกหมดค่ะมึงดูเก็บเลยเด้อค่ะเพราะว่าดอกงามๆค่ะกำลังออกน้อยๆเนาะค่ะเพียพี่น้องลามมาอีกค่ะ เพีย เบิ่งค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่พี่น้องโป่งแล้วเห็นปะเพีย เพีย น่ะโป่งหมดแล้วค่ะไปค่ะ พี่น้องเบิ่งอันนี้ โอ้ยพี่น้อง ดูค่ะ
ไข่เต่ามาเถอะ
ดูค่ะ
นี่
ดูพี่น้อง งามปะค่ะไปนะค่ะเก็บเลยค่ะ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้โชคดีอีกแล้วค่ะสาวเฉิ่มกับพาพี่น้องเนาะค่ะกสิมาเลาะคือเก่าค่ะบรรยากาศมื้อนี้แดดอำหอมแน่ดีอยู่ค่ะแต่เช้าๆเนาะพี่น้องบนกลางทุ่งกลางนาเนี่ยค่ะคือสาวเฉิ่มบอกไว้แล้วเด้อค่ะต้นไหนมีเพิ่นเฮ็ดนาปังเนาะอันนี้เดือนกุมภาเด้อพี่น้องบ่แม่นหน้าฝนเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาปังทางนี้เพิ่นสูบน้ำได้เนาะค่ะน้ำหนองน้ำหนองน้ำธรรมชาติเพิ่นก็สูบมาเฮ็ดนาได้เนาะค่ะเขาก็เริ่มแตกกอแรกกอไอ้กกยุคายังมันก็อยู่ข้ามกลางแบบคะน้าเสียค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้มีเห็ดเผิ่งขมเนาะค่ะหรือว่าเห็ดต้นยูคาลิปตัสนี่แหละเด้อพี่น้องมาค่ะมาเก็บน้ำกันมาเนี่ยพี่น้องมาดูค่ะ
ไปอยู่ค่ะ นี่ มาเสียดอกติอย่าต้องปิด
เห็ดต้องฟีดเห็นคลิปแล้วก็สิอ๋อพุ่นละเนาะ เบิ่งพี่น้องมาดูค่ะ
โอ้งามแข็งเต็กมานี่
งามๆค่ะ ปึ๊บ เสื้อไว้เด้อค่ะ งามป่ะพี่น้อง
งามเลย
หนึ่ง ว่าสิหาเนี่ยมาห้องกระตาสวยๆกัน ดูพี่น้อง
กำลังออก
กำลังออกค่ะดูค่ะงามป่ะ
ฝนตกมือเดียวนึงคือเห็ดออกที่เพิ่น
เพิ่นตกมือเดียวคือเห็ดออกเพิ่นว่าเนาะค่ะ
นี่
พี่น้อง สุดแรกทันอยู่เนี่ยเนาะเธอเนาะ
นี่ ทันครับทัน
ทันแต่ว่าคันปล่อยไว้มืออื่นบ่ค่ะพี่น้องสิได้ดอกงามบานปุลุดีเลยแหละเนี่ย
แต่บ่ทันคนครับ
แต่ว่าปล่อยไว้บ่ได้ค่ะ พี่น้องมึงดูค่ะ
คนก็มาหาหลายครับ
ดูค่ะ
นี่โอ้งวนนี่เถอะ
ดูค่ะพุ่นน่ะ
นี่เกิดส่วนกันดีป่ะ
ก็ซ่อนกันดีบัดคันเพิ่นใหญ่บ่เป็นเงาเป็นเงาพวกนี้เนี่ย ดอกสีนี่งามหลายนี่พี่น้อง มันก็มักหอมเนาะสำหรับสะสมมักดอกเทาปะเนี่ย
นี่นะ
ดูพี่น้องพุ่นน่ะ
คำละดอกครับ
คันแม่นว่าปล่อยเพิ่นไว้จุดมือบ่ จุกคึก
บ่เหลือบ่เหลือ
เต็มเลยเนี่ยดอกใหญ่ๆน่ะดูพี่น้องพุ่นน่ะ
บ่เหลือ เต็มเลย แต่บ่เหลือครับคนมาเอากัน
นี่พี่น้อง
ครับนี่ ดอกนี่งามเถอะ
ดูค่ะ นี่แหละบ่พอนะเสื้อเพิ่นน่ะเนาะ นี่ไว้จังสิ นี่ไว้จังสิเลยพี่น้อง
ไป
ตามดอกค่ะพุ่นน่ะ นี่แหละพันนี่มันจะเป็นเงาเป็นเงาของยูคาต้นเดียวนี่ ไอ้เอียงก็ล่ะ ได้อีหลีดิเนี่ยพี่น้อง ดูค่าพุ่นน่ะ
นี่
สอนปะค่ะ เอา
นะครับ
ดูพี่น้อง
เม็ดดุมมาเถอะ
เม็ดดุมอยู่เนี่ย ปึ๊บเนี่ย
โอ้งาม
งาม เดี๋ยวก็ไปเราเอาปันเห็ดปวกเนาะพูน่ะ ดูค่ะ
ครับเดี๋ยวครับมันจะเกิดอยู่ตีนน้ำใช่ไหมครับนี่
จะเกิดด้วยตีนน้ำสิเด้อค่ะน้ำน้าปังเพิ่นเฮ็ด น้าปัง พี่น้องผู้ลังท่านเพิ่นว่าคลิปเก่าบ่แม่นเด้อค่ะคลิปเดือนกุมภานี่แหละพี่น้องอัปเดตล่าสุดทุกมื้อเด้อค่ะ
ไปครับหาไปเรื่อยๆครับเลาะไปนี่เด้ นี่ครับอีกเถอะนี่อันนึงครับ
ดอกนึงอีกออกคักแน่
นี่ครับออกครับ มาพี่น้องมาเราตีนเห็ดน้ำกันครับ
งามงามพี่น้องปุ่นนะ
ไปครับนี่เม็ดดุม
นะเพียพี่น้อง ปึ๊บ ไปรถค่ะรอบหน้าเพิ่นก็เกิดไม่คือเก่า
นี่ นี่ครับดอกนึงนะ
เขาบ่ได้มาทุกมื้อเนาะมันบ่ได้อยู่อันนะอันบ่ได้อยู่ใกล้ๆนะ
ต้องขี่รถมาไกลเติบครับ
จ้าไปนะพี่น้อง
ไปครับเคลียร์มึง
เดี๋ยวเบิ่งน้ำมันสิพี่ดูค่ะ บ่มีอะไรมัน
ตรงนี้
เบียร์เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ดูค่ะ
งามดีเนาะเห็ดแถวนี้เนาะ
โอ้ ต้องดอกมุกเนาะปีที่แล้วเขามาพ่อเพิ่นนั่นกำลังผู้ยุเนาะเธอเนาะคักกว่านี้อีกค่ะแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าโอ้รุ่นนี้แหละมันคักดีที่สุดแล้วเนี่ยเพิ่น กำลังมุกกำลังงามมึงดูพี่น้อง้
โอ สอนนี่ครับพี่น้อง
อย่าปากเด้อค่ะพี่น้อง
อยู่ปากครับอยู่ปากอยู่กลางทุ่งหมดเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ กลางทุ่งสองคนเสริมกับนายหูดำนี่แหละค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่ค่ะสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นมักชีวิตมันบ้านแล้วก็มักคลิปเก็บเห็ดของเสริมกับนายหูดำเนาะเธอเนาะ เขาก็ไอ้อยากเก็บตลอดเลยพี่น้องเพราะเมนหน้าฝนเขาก็พามาเก็บได้ค่ะ ขอให้มันออก นะ ดูพี่น้องเด้งสี่หมดเนาะ โอ้ โหละร้อยมันก็กล้าซื้อกินแล้วค่ะจังสี่นะคัดไปขายคัดไปขายโหละร้อยอย่างนี้ได้อยู่เนาะเธอเนาะ แบบต้มล่านพี่น้อง นะพูนะ
ไปครับ ไปครับพี่น้องเลาะไปนี้นะครับ เลาะน้ำตีนต้นยูคาไปเรื่อยๆครับ
ตื่นเศร้าหลายกับเวียน
ไปครับ
อ๋อ
นี่
พี่น้องเขาเป็นหมามืออื่นนะค่ะแต่ว่าเพิ่นเก็บเห็ดอันนี้เพิ่นเก่าซ้ำนี่แหละพี่น้อง เพิ่นค่ะแพ่พี่น้องอย่าไปพุ่นน่ะ
เอาไปเลยครับ
เจ้าเสริมที่เลือกเอาดอกพอกินนะค่ะ
แล้วเขามาเลี้ยมเอาเนาะ
ดอกซ้ำไหนซ้ำหนึ่งเจ้าเสริมสิมาเล็มอีกอยู่ นี่
ดอกหน่อยสีจงเลยครับ
จังสี่จงไว้ก่อนค่ะ
ลงไปก่อนครับ
นี่ ได้อยู่นี่จังสี่ พี่น้อง เพียงค่ะ
พูนครับยาวไปเลยครับพูน
โอ้โชคดีนี่มื้อนี้นะ
โอ้งามงาม
พี่น้องกำลังงาม
นี่
ปุลุปุลุอยู่ โชคดีขอให้น้ำบ่ขาดมันเกิดมาตลอดเลยเนี่ย นะ พี่น้องมึงดูค่ะนี่คืองามที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ
นี่แหละนี่แหละครับ
เห็ดนะ พี่น้อง ฝนตกมือเดียวเห็ดออกอีหลีตัวเนี่ย มาพอเทียเถียวอีหลีเนาะเธอเนาะ นี่แหละพาพี่น้องเลาะกันค่ะมือเนี่ย
ไปครับ นี่
แค่ใบเพิ่นล้นมาเพิ่นก็มีเสื่อยเขาเก็บแล้วเนาะเธอเนาะเนี่ยเพราะมีต้นยูคาดิค่ะ ใบเพิ่นล้นมาละแต่ว่าหากเพิ่นมาว่าพี่ละล่ะ หากของยูคาเนี่ยค่ะ
ครับพี่น้องเห็นเห็ดบ่ครับ
เห็นป่ะพี่น้องไอ้หูดำยางไก่แล้วดิเนี่ยค่ะ นั่นอ้ายกำลังงามนี่ สอนนี่ขอบพระคุณเด้อธรรมชาติเนาะ
ครับ
มาพี่น้องมาค่ะ อ้ายผมเด้อพี่น้อง หนึ่ง
นี่
สองสามงามๆค่ะ แข็งเด้อพี่น้องกึกกึกนะ
นี่
จุดกุดจุดกุด
มีหน่อยมีใหญ่ผสมกันแต่งามซั่นนี่เหรอเธอ
งามคักนี่นี่แหละตาเสริมมัก ปึ๊บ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 ดูพี่น้อง ไม่ได้เถาเด้อค่ะพุ่นนะ ยังนุ่มๆอยู่ค่ะ
นี่อีกดอกหนึง
บอกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่น้อง
ใช่ครับ
เราไปเรื่อยๆคันเด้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 
นี่กำลังเกิดนี่
ว้ายเข่าก็มี
เท่าก็มีมาทัน
ก็มีพี่น้อง เกิดไม่ก็มี เอาก็มีเกิดไม่ก็มี เถ่าด้วยน่ะเนาะ
เท่าเลย น้ำเหยียบ
มันอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยยังได้อยู่เถอะ
มันเหี่ยวแห้งเขา
เฮงๆค่ะ
ตามไปมา
ทาบไว้ถึกฝนมือเดียวซื่อๆดินี่
ไป
นี่พี่น้องพุ่นน่ะ มาพี่น้องอีกแล้วค่ะนี่ ดอกนึงแล้วค่ะโอ้นี่ขากึ่นไง อยู่ในหู
โอ้
พุ่นน่ะ ลูกค่ะพี่น้องเอา เพิ่นถึกฝนเด้ ขากึ่นใหญ่เลยนี่ นี่พี่น้อง
ไปครับ ดอกไง
ฝนพี่น้องแข็งเป๊กอยู่เด้อค่ะนี่เพิ่นถึกฝน
ยังงาม
งายคือเบิ่งพุ่นน่ะ
นี่ครับ
เห็นบ่พี่น้อง งามคัก
นี่
เอาเท้าแล้วบ่เนี่ย พี่น้อง
โอ้มันลีดีครับ
มันลีดีค่ะพี่พุ่นน่ะรุ่นนี้
รุ่นใหญ่
ก็เห็นพี่น้อง นี่เกิดสุดเดียวกันหมดเนาะเธอเนาะ
แม่น
กำลังงาม ตื
บ่งบอกสัญญาณที่ดีครับต้องเลาะครับยังเถอะ
พี่น้องมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์นะแม่จ้าค่ะมวนนี้พี่น้องมีตัวดอกงามๆอีกเยอะค่ะพุ่นน่ะดูค่ะ ดูค่ะ พี่น้องดูค่ะ
นี่ นี่ ดอกงาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะแม่เด้อพี่น้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นละค่ะให้เพิ่นได้เห็นความอุดมสมบูรณ์เนาะหน้าแรงก็ยังก็ได้เก็บเห็ดเด้อค่ะพุ่นน่ะ
โอ้งาม
ออกมา
พี่ครับดอก
เต็มกระตาแล้วเถอะเต็มกระตาแล้วเต็มกระตาแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง
ดอกงามเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ แตะดอกงามๆมาทันนี่มื้อนี่กกอยู่ครับอยู่ใส่สิพาพี่น้องไปมื้อนี่ มื้อนี่ละเนาะเถอะเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งจุ่มนี่สนๆสิเอาสู้เบิ่ง ดูค่ะสวยๆเลย สวยๆเลยค่ะพี่น้อง
ไปครับ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง ในคุณดับไม่ได้อัดนะคะแล้วซึมหลงเต้นก็แล้วเราค่อยได้อัดนะคะ มาเดี๋ยวล่ะดูเต้นไปเต้นมาบ่เห็นเห็ด
ไม่ใช่เต้นแล้วลืม เต้นไปเต้นมาลืม
บ่แม่นอย่างเด้อพี่น้องปุ่นน่ะบายซ้ายไปปุ่นน่ะปุ่นน่ะ ห่างๆแต่ว่ากับที่ๆเนาะไอ้บ่จุ่มกันนะพี่น้องออกอันละดอกอันละดอกแต่ว่า
ใหญ่ไปครับ
ใหญ่ๆมาค่ะ ดูพี่น้องงามบ่
งาม
ลงเต้นนะคะเป็นไหนเด้อค่ะ
เลาะไปนี่ครับเลาะน้ำตีนน้ำไป
มีฮอตเต้นให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
โอ้เด้ดอก
เนี่ย1 2 3คนเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเสริมก็ได้เต้นเนาะค่ะ
งามมือนี่งาม
งาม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 
เพราะว่าทางนี้เพิ่นเอาน้ำซาก่อนเนาะ
งามเฮงงามเฮงงามเฮงพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ บ่เหลาค่ะจังสี่เลย นี่เก็บสะอาดสะอาดเมื่อเลยค่ะ ไว้ไม่ได้เห็นอย่างหลายเมื่อฮอดกระล่างเลยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับนี่
คุณนะ ตึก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  สวยค่ะพี่น้องคุณนะ
ครับ
เห็นบ่ค่ะ ดีน้อยๆตกไป
เลาะเคลียร์ไปที่
ไว้ค่ะ ขี่ไปยังสี่เนาะ น้อง เดเดเดค่ะ
โอ้แข็ง
เดค่ะ อึ๊บโอ้แข็งดี ไม่ต้องยันเน่านะคะรุ่นนี้ ไปต้มนี่นำปุ๊ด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 ดีนี่ค่ะ แข็งดีปุ๊บ ปุ๊บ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 พี่น้อง ปึ๊บแข็งตึ๊ดตึ๊ดค่ะเบิ่งพี่น้องมันผลงานน่ะ เก็บมาบุญค่ะคุณน่ะ
ดี
โอ้ ดอกนุ่มดอกบานดอกนุ่มค่ะ คนที่เก็บเห็ดงามเนาะพี่น้อง
ครับนี่
นี่
ดีนะ
ดอกงามคักแน่พี่น้อง พูดค่ะ
พี่ครับ
พี่เอาพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าดอกปู เป็นเห็ดค่ะที่แท้เพียเห็นบ่ค่ะเพีย มึงค่ะ 2 3 4 5ค่ะจุ่มนี่5ดอกค่ะเบิ่งดีๆดีๆเลยพี่น้อง มึงดูคุณนะดีคักดีแน่ดอกงามๆน่ะ
ฟรี โอ้หักหัวหัก
ดูค่ะ
สองดอก
เอาไปเสื้อซะนี่กระดอกอ้ายโอ้ยโอ้ย เอา
โอ้หัก
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเห็ดตัวนี้นี่มันจะแยกกับขาออกจากกันอยู่ล่ะ
ไปครับ
ดูค่ะ
รอต่อครับ พี่
รุ่นขาบ่มีเนาะเธอเนาะ สามดอกพุ่นตัวเนี่ย ดูพี่น้อง หนึ่ง ปาดออกด้วยขี้ตมเท่านี้ สอง พี่น้องงามๆค่ะนี่เนาะทำว่าเพิ่นพวนดินให้เนาะถือว่าพ่อเนาะเวลาเพิ่นจกดินขึ้นมาจากของน่ะพี่น้อง
นี่ดอก
ปาดไปถึงพี่ งามงามค่ะ ตันดึดๆอยู่ เกิดสั่นๆเนาะเกิดดินสั่นๆเนาะถือว่าพ่อเนาะ
โอ้หลายตัวนี้
หลายคักนี่
เป็นเงาแต่แข็งดี
หนึ่ง สองอุ้ย สาม ค่ะ อึ๊บปาดเอาเลยค่ะ ต้องเอาขาเพิ่นอันนี้ เอานี้เลย
หลายลีนะเงานี่
นี่แหละขั้นเพิ่นอันอหย่างก็ล่ะ
มันใหญ่ขึ้นมาเป็นที่แล้ว
เพิ่นใหญ่ขึ้นมาจะเป็นจังซี่แหละซุ่มน้อยๆนะคะ ว่าเพิ่นกอดกันนะเห็ดชนิดนี้นะ อันนี้ถือฝน ฝนตกลงมาจากมือเดียว ถ้าเป็นฝนบ่ตกลงมาเพิ่นก็จะเป็นอันเอียงก็เห็ดสตาร์ฟไว้เนาะ อึบ อึบ พี่น้องนะ
ครับ
พี่น้องมันจะเกิดคักนี่ ค่ะ
นี่ครับพี่น้องลีอยู่นี่ครับนี่เห็นป่ะ นี่สองดอก
โชคดีโชคด
สองีเลยเหรอ
พี่น้อง โชคดีพี่น้อง
สองดอก
หลำใส่ก่อนเด้อค่ะ มันโชคดี
จริง
คักก็เห็ดปวกอีกน้ำนี่ มาพี่น้องไปอีกค่ะข้างหน้าอีกดอกนึงค่ะ บ่ นี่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  นี่ โอ้คักนี่มือเห็ดนะงามคัก เน่าหน่อยเนาะ เน่าเด่นนะ
นี่อันนี้ก็ดอกข้างหลัง
ถ้าเน่าอันบ่เป็นเน่าเด้สิมันสิบ่เจริญเติบโตนะพี่น้องมาพี่ค่ะ
ดอกหน่อยมาเถอะดอกหนึ่ง
เนี่ยนี่แสบ้ามเริ่มจะบ่เจริญเติบโต
มันกันเนาะข้างแรก
มันกันนั่น
ไปครับ
ค่ะพี่น้องเนาะ
นี่ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอกพี่น้อง นี่ โอ้นะนะ สาม อันนี้สองดอกเนี่ยนะ เบิ่งดีๆเด้อเธอตีนสั้นสั่นเปลี่ยนกันหาได้ค่ะเปิ้น แบ่งกันหาคนละข้าง
คนละข้าง
พูดนะพี่น้อง
ครับ
พี่น้องได้อีกแล้วค่ะตบมืออีกกันค่ะหนึ่งสองสวยๆเลยค่ะพี่น้อง สวยๆเลยค่ะ ทีก่อน อึบอึบอึบสั่น มือสั่นพี่น้อง
โอ้เห็ดงาม ที่ดอกงาม
เขาได้เห็ดหลายกระมวลพร้อมเป็นคนที่มาเก็บเห็ดหาหน่อไม้อย่างสี่อยู่แล้วเนาะค่ะ แหงซุมือนี่มันแหงอึดพอเขามาเจอในฤดูกาลนี่น่ะมันอดว่าได้ดอกค่ะ ว่าไผเนาะเธอเนาะ แต่คนเป็นสื่อเพิ่นก็ยังโอ้ตื่นเต้นน้ำเลย ว่าเห็ดขมออกนะพุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง
ครับนี่พี่น้องเนี่ย
พี่น้อง ปานจับมาวางไว้เอาเนาะค่ะพุ่นนะ โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ให้ลูกให้หลานทาน
สี่ดอกเลย
ทานลูกทานหลาน
นี่มาดอกนี้ใกล้กัน
นี่ค่ะ ทานลูกทานหลานได้อยู่ได้กิน นั้นลูกหลานได้อยู่ได้กินขอคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเป็นน้ำ พี่น้อง
โอ้ดอกใหญ่ดี
พี่น้อง
เฮ็ดอันนี้เธอ
ปานเห็ดตับเต่าเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ปานเห็ดเพิงถาม รู้พี่น้อง
ต้นจะขาไหมครับ
ต้นยุคขาไหมค่ะปุ่นน่ะ
ไปครับ นี่เห็นไหม
ฉันก็เห็นนะ
น้ำดีดิ
ในหูดำก็เห็นสาวเสริมก็เห็น อู้สอง
โอ้สอง
กีมออกมาค่ะ
กำลังออกครับเหมือนกำลังออก
จากรู เข้าไปอยู่ในรู
ไป
เนี่ยก็เห็นสาวเฉิมก็เห็น
นี่
น้อง หนึ่งดอก สองดอก เบิ่งค่ะ พูดนะ อึบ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 
มันไม่ตีนเลยเนาะดันไม่ดันเพิ่นี
บ่ม ค่ะเพิ่นถือกหญ้าดันถือกหญ้ากดไว้ตีนก็มีอยู่เนี่ยแต่ว่างออยู่ในนี่ล่ะดูพุ่นน่ะอ้วรั่วอยู่พี่น้อง
ไป
พี่น้อง
นี่
พี่น้องเมื่อนี้ค่ะ นี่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  ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้กำลังใจเด้อเสริมเอา มือสั่นละ มือสั่นละพี่น้อง
หิวเข่าไปเลยยังตื่นเต้น
ว้าตื่นเต้น ตื่นเต้นหลายพี่น้องขนลุกหมดแล้วเนี่ยคนไหนไปจะไปคาดคิดจะไม่ได้เห็ดกระดอกกระเดือแท้มือเนี่ย
ไปครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งนี่สองคนนี้โอ้เงาอยู่พี่เอาพี่เอา
น่ะน่ะ น่ะน่ะ น่ะน่ะ
โอ้นี่เน่าก่อน
โอ้เนี่ยเดี๋ยวว่าสิบ่ได้เจอดอกเน่าเจอ ว่าเสียหายดอกเนาะเธอเนาะเพิ่นก็ลอยเกิดก้อนหมูด้ามดอก ดูพี่น้อง นี่ นี่ อยู่ในหูปะดินี่นั่น นี่ นั่น
นี่ดอกหนึ่ง เห็นไหมอะไร
นั่น
ไป
โอ้ยเคลียร์เอาพี่น้องดูใครจะคิดว่าเห็ดเนี่ยเนาะเธอเนาะ
นี่ พุ่นสองดอกดอกหนึ่งดอกตีน้ำไปเลย
สองดอกนี่เธอ
สองมันอะไรเงี้ย
ตกน้ำซะละ
นี่ก็สองดอกว่ะ
นี่ดอกนึงสองดอกนะ
สอง งาม
น้ำนี่พี่น้อง เอาไปเบอะไว้นี่ เบอะไว้นี่ เบอะไว้นี่
ไปครับ
เออ พี่น้อง
ดอกงาม
ดอกงามคักงามแน่ ปูลูปูลูปูลูโอ้ยฝากคนไลค์กดแชร์หน่อยนะคนไหนยังอยู่หมองเธอเห็นบ้านเหรอไก่มา
<laughs> อีก
ดูพี่น้อง ค่ะ
นี่
พี่น้อง ค่ะแค่ค่ะ
บางทีไม่เนาะ
ใบไม้กับเห็ดคือกันเลย ว่าได้เละเด้อพี่น้องนะแกนติ๊กค่ะไม่เหยียบอะไรอันละบ่เถอะฉันว่ามันต้นน้อยๆบ่ยังบ่มีเสื้อสั่น
นี่
พี่น้องมาดูค่ะ
เสือใหญ่พร้อมตัว
อุ๊ย ดอกใหญ่พร้อมเห็ดไหม คืนไป
นี่
โอ้ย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 
พี่น้องมึงหน่อยนี่สอง
ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มน้ำเต็มน้ำ
น้ำท่วมเพิ่น
ดีดู ดีดู ดีดูพี่น้อง
โอ้
พี่น้อง
ดอก
ดูค่ะ นั่งก่อน นั่งใส่เลย มันงามคักแน่คักโพดพอแท้ไปเนี่ยพี่น้อง งามพอหายฮัลโหล งามคักงามแน่ มึงดูค่ะ ดอกเห็ดได้เนี่ยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ
ดอกหนึ่ง
นั่งแต่แมบใส่เลย นั่งพับเพียบใส่เลยค่ะ พี่น้องสิบ่
น้ำเหยียบเพิ่นเนาะ
นั่งแต่แมบคืออย่างเนาะพี่น้อง
น้ำเหยียบเพิ่น
งากกดเพิ่นไว้ เห็ดเพิ่นนี่เฮงมักงาอยู่
นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้อง ดอกนี้เฮงงาม หนุ่มๆ มันจุ่มนี่ดูค่ะ หนึ่งสอง สามสองดอกนี้โอ้โห
นี่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งค่ะพุ่นน่ะเฮ็ดมื้อนี้นะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวสิพารอบอีกเด้อค่ะอีกไปอีกธงหนึ่งก่อนพี่น้องธงนี้ก็เอาไว้ซะนี่แหละเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดมากระตาหนึ่งมวนๆน้ำกันเนาะค่ะสะอ่อนไปกับสาวเฉิ่มเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ